สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการ โอเพนนิ่ง REGEN SMART CITY เสาอัจฉริยะเมื่อมาดามพลังงาน หมอกี้ ชากีร่า ซี อี โอ บริษัท REGEN SMART CITY ประเทศไทย จำกัด ผู้จัดงาน Green Your Future สองพันยี่สิบสาม เปิดตัว Smart People พร้อมคว้าตัวนางงามจากเวทีอันดับหนึ่งขวัญใจพี่กะเทย อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ประชันคนดังแห่งปี แพรรี่ ไพรวัลย์ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและได้เสียงตอบรับจากแฟนๆชาวระยอง ตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีการมาจับจองพื้นที่พร้อมชูป้ายไฟ และมาถึงวินาทีสำคัญเมื่ออิงฟ้าแพรรี่ ปรากฏตัวบนเวที หมอกี้มาดามพลังงานก็ไม่รอช้าจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์มอบมงกุฎพร้อมกับสายสะพายตำแหน่ง Green Your Future สองพันยี่สิบสาม ให้กับแพรรี่ ได้รับเสียงกรี๊ดจนห้างแตกและความปังของงานยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ แฮชแท็ก อิงฟ้า and REGEN Smart City อีกด้วย
ค่ะมอกกี้ชกิล่านะคะจาก Regen Smart City นะคะ ก็เป็นผู้จัดงาน Green Your Future ในวันนี้นะคะ รู้สึก ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่มีหลาย ๆ หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เองนะคะ มาช่วยกันผลักดันประเทศไทยสู่เมืองอัจฉริยะค่ะค่ะ ต้องเป็นน้องสองคนเท่านั้นเลยค่ะ ที่จะมีเสียงพอนะคะ ที่จะ ทำความเข้าใจนะคะ ให้กับประชาชนคนไทยด้วยว่า Smart City เนี่ยมันมีผลกับตัวเราอย่างไรค่ะ ช่วยเพิ่มพวกความปลอดภัยให้เราได้ขนาดไหนอะค่ะ
ก็ดีใจค่ะ อันดับแรกก็คือเราได้กลับมาที่ระยองครั้งที่สองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้การต้อนรับของพี่น้องที่นี่น่ารักมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงว่าแบบว่า คนเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีในวันนี้ด้วยกับ Smart City ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณหมอกี้ที่ให้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในแรงผลักดันหรือว่าแรงขับเคลื่อน
เช่นเดียวกันค่ะรู้สึกดีใจมากแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่พี่กี้ทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ใช่จะเป็นประโยชน์เฉพาะกับตัวพี่กี้เองแต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมทั้งหมดในภาพรวมที่มันจะทำให้บ้านเราแบบพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งที่มันแบบทัดเทียมแบบประเทศอื่นๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่า ดีมากเลยค่ะก็คือได้ไปทดลองระบงระบบอะไรมาทั้งหมดแล้วแล้วหนูว่าอันนี้แหละคือมันตอบโจทย์ในยุค ห้าจี ที่คนต้องการอะไรที่มันรวดเร็วฉับไวและท่วงทันต่อทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้เกียรติมางานเราในวันนี้นะคะยังไงก็ขอมาร่วมร่วมกันจับมือกันค่ะเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะช่วยกันรวมพลังแล้วก็ผลักดันการเกิดเมืองอัจฉริยะของประเทศไทยไม่ใช่แค่จากจังหวัดระยองนะคะให้เกิดกันที่กรุงเทพด้วยที่หัวเมืองอื่นด้วยคือทุกที่ในประเทศเลยค่ะพวกเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ไอ้เรื่องของการลดอาชญากรรมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าระบบพวกนี้ค่ะมันมันมันเพิ่มในเรื่องของเอ่อการวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นระบบเนี้ยค่ะคือคือคาดว่าอาชญากรรมอะค่ะมันจะลดลงได้อย่างแน่นอนแล้วก็พวกเราเนาะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะรู้สึกปลอดภัยขึ้นก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นกลับบ้านได้รวดเร็วขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ค่ะอย่างอย่างเป็นประโยชน์แล้วก็อย่างอย่างอย่างชาญฉลาดกับเทคโนโลยี
ก็อยากขอบคุณค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คือให้การต้อนรับอย่างดีมากๆ แล้วก็วันนี้ดีใจที่นอกเหนือจากที่เขามาหาเราแล้วก็เขาก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี Smart City ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะฝากแฟนๆนะคะของน้องๆทั้งสองคนนะคะให้เอ่อเรียกอะไรช่วยช่วยช่วยผลักดันละกันค่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานจากภาครัฐหรือเอกชนเองนะคะที่ออกมาเอ่อ move นะคะในเรื่องของเมืองอัจฉริยะนะคะอยากให้ท่านเอ่อมีทัศนคติที่ดีในด้านของการพัฒนาตรงนี้ค่ะรับรองค่ะในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราการเติบโตกับเทคโนโลยีค่ะมันจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วระบบความ Smart City มันก็จะสมบูรณ์แบบสุดท้ายแล้วคนที่ได้คือพวกเราค่ะแน่นอนค่ะ